สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสอนจะพามาชมมาเที่ยว อุทยานแห่งชาติภูผา หลวงนะครับบ้านนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้ได้โอกาสมาฝึกภาคสนามนะครับ แล้วก็ได้พิกัดพิกัดแรกนะครับ ก็คือ วัดถ้ำผาหลวงนะครับ ให้สัญญาณไปได้ครับ นี่คือ พิกัดที่สองนะครับ ยอดภูผาหลวงนะครับ นี่คือพิกัดแรกครับ วัดถ้ำผาหลวงนะครับ ระยะทางก็ประมาณ สามร้อย เมตรได้นะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ถึงจะเดินขึ้นได้นะครับ ทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ดูจากสีหน้าครับ ใกล้จะมาถึง ยอดแล้วครับ มีบันไดเหล็กด้วยนะครับ เดินขึ้นมาก็จะพบกับป้านะครับ เก็บเห็ดนะครับ จะมีเห็ดละโงก เห็ด แดง เห็ดหลายอย่างครับ เราก็พักเหนื่อยสักครู่นะครับ แล้วเดินทางต่อครับ เดินไปก็ชมวิวไปด้วยครับ เป็นหน้าผาที่สูงชันครับ วิวสวยมากครับ นี่คือวัดครับ พิกัดแรกนะครับ ที่เราเดินมา เราจะไปพิกัด ที่สองนะครับ ยอดธงนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ พิกัดที่สองนะครับ ยอดธงนะครับ จุดสูงสุดของ ภูผาหม้อหลวงครับ แล้วเราก็เดินมาถึงแล้วครับ จุดชมวิวหม้อหินผาหลวงครับ เดี๋ยวจะพามาชมวิวนะครับ เป็นหน้าผาที่สูงชันครับ วิวสวยมากครับ ค่อนข้างที่จะสูงชันนะครับ อันตรายนะครับ วิวสวยมากๆครับ นี่คือวัดครับ พิกัดแรกนะครับ และนี่คือ พิกัดที่สองครับ ครับเราก็มาถึงจุดสูงสุดของภูผาหลวงแล้วนะครับ นักแคมปิ้งนักท่องเที่ยวท่านใดที่หาที่เที่ยวนะครับ ขอแนะนำนะครับ ภูผาหลวง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ